สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 3 เดือนนี้นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปกันเลยนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ นึกถึงบุญนึกถึงบารมีนะคะ เพื่อข่าวดีจะได้ออกมาแบบปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นเองเนาะ ดีแบบไม่คาดคิดหรือว่ามาแบบรวดเร็วอะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือปาฏิหาริย์นั่นแหละนะ มาดูกันขอพลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกกันเลยนะคะ นะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นับตั้งแต่บัดนี้เนาะ โอ้พญาครุฑกับนางกากีนะคะ พระแม่ธรณี เทพพระพุทธ พญาสุครีพ แล้วก็รจนากับสังทอง โอเค มาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชีวิตคุณจะสูงส่งขึ้นบอกได้เลยนะ ใบแรกขึ้นมาเนี่ย ชีวิตจะสูงส่งขึ้น จะถูกอุ้มชู จะเป็นแบบนั้นนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้น มันจะเป็นแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ มีความสุขขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆด้าน ดีขึ้นในหลายๆเรื่อง มันจะถูกยกสูงขึ้น บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับการดีขึ้นในเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัย แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน บางคนนะมีเกณฑ์ได้บ้าน ได้บ้านได้ที่อยู่แบบกระทันหัน ได้ที่ดินได้ทรัพย์สิน บางคนมาในรูปแบบของมรดกได้เลยนะคะ จะเป็นในรูปแบบนั้น เป็นอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะ สิ่งปลูกสร้างที่ดินเนี่ย บางคนก็มีเกณฑ์ได้ไปสร้างบ้าน สร้างบ้านทางไกลก็ได้ สร้างบ้านแบบดีขึ้นสูงขึ้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เด่นขึ้นนะ บ้านดีขึ้น มั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นนะเนี่ยจะเป็นในสไตล์เนี้ยอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนก็เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางเนาะ บางคนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าการขายปฏิภาณไหวพริบทุกอย่างประสบความสำเร็จ บางคนขายที่ได้ บางคนขายบ้านได้ แบบนี้นะ ได้ทั้งซื้อได้ทั้งขายแบบอัศจรรย์กระทันหัน มันจะเป็นในแนวนั้น นะคะ แล้วจะพูดจะค้าจะขายอะไรจะขายดิบขายดี มันเป็นแบบนี้ด้วยนะ มีเทพพระพุทธขึ้นมาไม่ต้องบอกเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวนะ มันจะเป็นไปได้ดั่งใจ หรือเป็นไปได้แบบฉับพลันทันใดอ่ะ มันจะเป็นโอกาส มันจะเป็นอาการนั้นนะคะ บางคนก็คือชีวิตมีอิสระเสรีได้ท่องเที่ยวอะไรมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ บางคนได้เริ่มต้นอะไรใหม่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มีเกณฑ์การเริ่มต้นกิจการนะ เกณฑ์การเริ่มต้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นอะไรอีกอะ เริ่มต้นในเรื่องของการใช้ความรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้ บางคนเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของวิถีชีวิตเนี่ยคุณจะได้ใช้วิถีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองสูง หรือว่า คือได้เป็นตัวของตัวเองสักทีอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้ชีวิตอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แบบนี้นะ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของชีวิตใหม่ด้วยนะ มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์อะไรอีกนะคะ เทพบุตรยุติธรรมนี่พระวิษณุกรรมนักปราชญ์มาเลยการก่อสร้างนะคะ การตกแต่งการรีโนเวทได้หมด พระนางสุรสวดีนะ พระโคนทีโมลา <coughs> อย่างที่แม่หมอเกริ่นไป ในเรื่องของการออกแบบการตกแต่งนะคะการสร้างนะสร้างบ้านสร้างตึกสร้างโรงงานได้หมดเลยนะจะบอกให้นะคะจะเป็นในรูปแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของชื่อเสียงก็ได้ ชื่อเสียงความคิดสร้างสรรค์ความอัจฉริยะนั้นแล้วก็ในเรื่องของสติปัญญาเนี่ยจะแพรวๆมากขึ้นเลยนะคะสติปัญญาจะปราดเปรื่องมากๆในตอนนี้นะอยู่ๆก็คือรู้ขึ้นมามันจะรู้ขึ้นมาได้เองอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นอาการที่แบบว่าคิดได้เองรู้ได้เองอาการของนักปราชญ์อาการของอัจฉริยะบุคคลมันจะเป็นแบบนี้ด้วยแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของนักบวชได้ด้วยบางคนก็หันหน้าเข้าบวชเข้าเป็นพระไปเลยเป็นแม่ชีไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ได้เนี่ย อาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมุ่งหน้าสู่เส้นทางเนี้ย อย่างถาวรเลยนะมันเหมือนกับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่มันพลิกผันกับคุณแต่ทุกอย่างนะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเพราะว่ามันเป็นข่าวดีเทพบุตรยุติธรรมบ่งบอกถึงในเรื่องของการนุ่งขาวห่มขาวยังได้เลยนะคะการประพฤติการบำเพ็ญเพียรอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกต้องจะเท่าเทียมมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะจะสุขุมรอบคอบมากขึ้นในตัวของคุณนะแล้วอีกอย่างหลายๆอย่างก็จะเป็นกลางถ้าใครมีในเรื่องของคดีความทุกสิ่งทุกอย่างนะจะถูกยกฟ้อง จะเป็นอย่างนั้นน่ะนะจะยกฟ้องไปอ่ะนะการปฏิบัติธรรมจิตก็จะเป็นกลางได้ง่ายมากๆจะเป็นแบบนี้ เรียกว่า ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการแก้ไขในการตัดสินในการทบทวนหรือการชั่งน้ำหนักต่างๆนานาอย่างรอบคอบอย่างดีแล้วเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นการกระทำอะไรต่างๆของคุณคุณจะไม่พลาดมันจะเป็นแบบนี้นะ คุณจะไม่พลาดคุณจะทำได้อย่างถูกต้องแม่นยำเที่ยงตรงนี่มันจะเป็นออกอาการแบบนี้ไปนะคะมีพระแม่สุรัสวดีขึ้นมานะเป็นมเหสีของพระพรหมเลยทีเดียวนะคะ อันนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของความรื่นรม นะคะ ท่านเป็นสตรีที่สวยรวยเสน่ห์สติปัญญาและความเฉลียวฉลาดมาเต็มนะอำนาจบารมีด้วยความแข็งแกร่งความกล้าหาญทุกอย่างมาเต็มนะคะ เพราะฉะนั้น ส่งเวลาส่งผลให้คุณนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะ เกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแบบนี้ได้ด้วยนะคะ การปรับการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับด้านดนตรีก็จะดีเหมือนกัน มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนรัก มีคนชอบ มีเสน่ห์เมตตาเป็นที่รักใคร่แบบนี้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้เปลี่ยนไปด้วยวาสนาและบารมี เพราะฉะนั้นวาสนาและบารมีก็มาด้วยบุญกุศลส่งผลนั่นเองเนาะ บาปอกุศลไม่สามารถส่งผลเป็นข่าวดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจากอำนาจบุญอำนาจกุศลเท่านั้น แล้วสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยชาวพิจิกนะคะ อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นที่พึ่งให้กับคนได้หลากหลายแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีบารมีมากเนาะคนที่มีบารมีมากส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาขอพึ่งพาอาศัยหรือเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งฐานะหน้าที่อะไรนะคะ ก็จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างหรือคนอื่นๆได้เลย เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น ในเรื่องของความรักหรือเรื่องกลโกงต่างๆนานาบางคนอาจจะเคยโดนเนาะ โดนเจอความรักที่ทรยศหรือเจอคนหักหลังคนโกงแบบนี้นะ แม่หมอจะบอกเลยว่าสุดท้ายท้ายสุดเทพบุตรยุติธรรมมานะคะ อะไรก็สู้ความจริงไม่ได้ เดี๋ยวความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผย การตัดสินจะถูกตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะการตัดสินจะเป็นไปด้วยความยุติธรรมจะเป็นแบบนั้น มาดูกันต่อนะคะ โอ้โห ท้าวทัตรสขึ้นมาขงเบ้งสุดยอดนะคะ พญาพาลีจับปู เทพเสา แล้วก็พรานบุญจับนางมโนลานะ บ่วงมารนั่นเองนะ บ่วงรักบ่วงมารอ่ะ มันจะหลุดพ้นแล้วนะคะ จะมีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างที่แม่หมอบอกไปนั่นแหละ บางคนถูกจับกุม ถูกคุมขัง ถูกกระทำนวงเหนียว หรือถูกอะไรก็ได้ที่แบบว่าถูกยื้อถูกรั้งเอาไว้แบบไม่สามารถไปไหนสักที ไปไหนได้สักทีนะคะ ก่อนหน้านี้จะตัดสินใจอะไรก็ทำไม่ได้นะคะ ลังเลสับสนเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไป จะเอายังไงดีเนี่ยสับสนกับชีวิตมันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ แม่หมอบอกว่าจากนี้ไปนะทุกสิ่งทุกอย่างจะสมความปรารถนาของคุณแบบปาฏิหาริย์เลยแหละนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก นึกคิดสิ่งใดจะสมหวังสมความปรารถนาจะเป็นไปตามจุดมุ่งหมาย จะประสบความสำเร็จนั่นเองสมดั่งใจนะมีขงเบ้งขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะในด้านสติปัญญาต่างๆ นานาจะปราดเปรื่องนะคะ ปราดเปรื่องแบบมากๆนะจะคิดการสิ่งใดนะจะฉลาดละเอียดลึกซึ้งนะรอบคอบมันจะเป็นอาการนั้นเลยนะมันจะเป็นอาการลึกซึ้ง ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะ ก็จะเป็นการเรียนที่เขาเรียกอะไรนะ ชั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ บางคนคิดว่าเฮ้ยจะไม่ได้เรียนต่อแล้ว หรือจะไม่ได้อะไรอีกต่อแล้วแบบนี้นะ มันจะเป็นไปอย่าง ปรารถนา มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ มีเท้าทัตรสขึ้นมาด้วยเปรียบเสมือนการได้พรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณคาดหวังที่คุณคิดที่คุณปรารถนาอย่างไม่น่าเชื่อ หรือว่าเหลือเชื่อหรือว่าคาดไม่ถึงเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นนะคะ จะได้สำเร็จอย่างเหลือเชื่อ แล้วอีกอย่างนึงก็คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เป็นสิริมงคลมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีชื่อเสียงจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วยาวนานมากๆ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เรียกว่าดังค้ำฟ้า จะเป็นอย่างนั้นนะเคยเห็นไหมคนที่แบบเวลาเขามีชื่อเสียงจะดังแบบยาวนานอย่างดาราหลายๆคนน่ะ ดังจนแบบตั้งแต่เข้าวงการมาใหม่ๆ จนอายุมากแล้วอ่ะก็ยังดังอยู่อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแบบนั้นเลยนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ หมอดูโหราศาสตร์จะดังแบบ นานมากจะดังแบบเปี้ยงป้างเลยแหละนะ จะเป็นแบบนั้น ใครที่ทำงานด้านนี้ก็จะเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ มีเทพเสาขึ้นมาเนาะก็จะผ่านความอดทนนะคะ ผ่านอุปสรรคต่างๆ นานาเนี่ยจะเป็นแบบนั้นจะหลุดพ้น มาดูกันต่อที่ ไพ่ยานนะ มาดูซิไพ่ยานจะบอกอะไร ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะ ส่งดวงวิญญาณสุดยอดเลยนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นในเรื่องของวาสนาบารมีที่มันส่งผลให้กับคุณ มันเป็นด้วยเรื่องสิ่งดีๆที่คุณเคยประพฤติปฏิบัติหรือบำเพ็ญเพียรมาส่งผลให้กับคุณแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย นะคะ บุญจากการเมตตาบารมีก็ดีนะ บุญจากการให้บุญจากการประพฤติสิ่ง ประพฤติศีลประพฤติธรรมประพฤติบำเพ็ญเพียรภาวนาแบบนี้นะ เนี่ยจะส่งผลให้ชีวิตแบบเปลี่ยนเลยจะถูกปลุกขึ้นมาใหม่อ่ะมันเป็นแบบนั้นเลยเหมือนแบบตายแล้วฟื้นอ่ะอาการนั้นก็ได้นะคะ มันเป็นอาการตายแล้วฟื้นอ่ะบางคนหนักนะก็จะเป็นอาการนั้น แต่จะหนักจะเบานะก็ไม่เท่ากันอีกของแต่ละคน เพราะเวรกรรมแต่ละคนก็มาไม่เหมือนกันนะคะ จะได้ดีมากแค่ไหนก็ต้องแล้วแต่ วาสนาบารมีอีกเนี่ยจะเป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ แม่หมอถึงได้ให้อธิษฐานตั้งแต่ตอนที่กำลังจะฟังคลิปเนาะเพราะมันเป็นอธิษฐานบุญอธิษฐานบารมีนะคะ มันถึงจะเป็นข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ฐานบุญฐานบารมีขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทำบุญสร้างบารมีมาไม่น้อยนะ อาจจะเป็นตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยคุณถูกปลดปล่อยแล้วนะคะ บางคนในอย่างที่แม่หมอบอกแหละนะ บางคนถูกจับกุมคุมขังติดคุกติดตาราง หรือบางคนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือทางด้านจิตใจ อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดคับแค้นถูกบังคับ มันเป็นไปได้หมดนะ แล้วแต่ใครจะเกิดเรื่องอะไร จากวันนี้ไปคุณจะถูกปลดปล่อย คุณจะโปร่งโล่งสบายมากขึ้น มันจะเป็นอาการนั้น เนาะบางคนเป็นอาการทางจิตก็ได้นะ จิตจะแบบโปร่งโล่งสบายมากขึ้นเหมือนแบบ คลายความอึดอัดคลายความคับแค้นใจหรือคลายความกดดันต่างๆนานาออกไปเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นมันจะเป็นพลังของเมตตาที่กำลังจะส่งผลให้คุณมีจิตใจที่มันสบายมากขึ้นสงบสุขมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้น อ่ะมาดูกันต่อนะคะ โอ้อำนาจบารมีมาเลยบรรยากาศดีง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็สง่าผ่าเผยแล้วก็อะไรสวรรค์สรรสร้าง มาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้วใบโพนะคะบ่งบอกถึงบุญบารมีส่งผลนั่นแหละ นะคะจะทำให้1มีชื่อเสียงแบบกระทันหันเลยดังเปี้ยงป้างเลยนะมีเสน่ห์สง่าผ่าเผยโดดเด่นไปที่ไหนก็ จะเป็นสง่านะแก่คนทั่วไปเนี่ยใครก็จะเห็นคุณก่อนเลยนี่ในเรื่องของอำนาจนี่ในเรื่องของสง่าอำนาจบารมีเช่นกันนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงมาเต็มเหมือนกันนะชาวพิจิกนะคะแต่แต่ละคนจะได้สูงไม่เท่ากันจะได้มากได้น้อยไม่เท่ากันต้องบอกอย่างนี้ชีวิตคุณจะสุขสบายขึ้นนะคะสบายกายสบายใจจะสุขสำราญจะได้พักผ่อนมากขึ้นจะชิลมากขึ้นนะเป็นแบบนั้นได้อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเรียกว่า enjoy eating เลยแล้วก็บางคนมีความสุขกับการกินการอยู่การพักผ่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นเหมือนชีวิตเปลี่ยนนะเข้าใจปะชีวิตมันจะเปลี่ยนนะคะ หลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นแบบนี้อำนาจบารมีมาวาสนามาแม่หมอจะบอกเลยนะว่าเงินก็มาด้วยนะบางทีแม่หมอไม่ได้พูดถึงเงินแต่ให้รู้ไว้เลยคนที่เขามีอำนาจส่วนใหญ่มีเงินไหมก็มีเงินทั้งนั้นถูกไหมแล้วยิ่งท้าวทัตรสขึ้นมานะก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นด้วยนะคะมาดูกันต่อดีแบบไม่คาดฝันมันจะเป็นประมาณนั้นนะดีแบบไม่คาดฝันเลยนะคะแต่จะมากจะน้อยอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะไม่เท่ากันนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องมากมายทุกคนเนาะ มา5ใบสุดท้ายสำหรับนี้มาดูกันนะคะ โอ้โหหลักเมืองเลยจะได้ลงหลักปักฐานจะได้ปลูกสร้างแน่ๆเลยอะขึ้นมาตั้งหลายใบ นะคะลงหลักปักฐานปลูกสร้างที่ใดที่หนึ่งนี่ใบโพมาอีกแล้วนี่ใบโพมาอีกแล้ววิคุณมีใบโพขึ้นมาเยอะมากเลยนะตั้งแต่ที่แม่หมอเปิดไพ่มาเนี่ยนะคะ พลังหรือว่าบุญบารมีนะคะจากอดีตชาติมันจะส่งผลมันจะเป็นแบบนั้นนะคะจะหลุดพ้นจากหลายสิ่งหลายๆอย่างเลยนะจะหลุดพ้นอย่างรวดเร็วการเงินจะหาง่ายขึ้นนะมันเหมือนกับว่าเงินมากเงินน้อยคุณก็จะหาได้ง่ายมันจะเป็นอย่างนั้นอะบางครั้งอย่าไปพึ่งไปคาดหวังเงินก้อนใหญ่หรือต้องรวยแบบ10ล้านพันล้านร้อยล้านอะไรแบบนั้นนะเงินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ขาดมือเช่นกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่วาสนาตัวเราเองด้วยนะแม่หมอถึงจะต้องตอกย้ำอยู่บ่อยๆอะนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการมีหลักมีฐานที่มั่นคงมากขึ้น แบบนี้บางคนอาจจะได้งานที่มั่นคงมากขึ้น งานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีอำนาจมีบารมี แล้วก็มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่ง อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้คุมคนระดับใหญ่ระดับโตเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ สูงแค่ไหนก็ไม่เกินวาสนาเดิมนะก็ต้องกลับมาย้อนดูตรงนี้อีกเช่นเดิมนะคะ ทุกอย่างมันมาด้วยบุญทั้งนั้นเลยนะคะ จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นด้วย จะกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวมากขึ้น ทั้งสติปัญญาและร่างกาย มันจะเป็นอย่างนั้นทำกิจการงานใดนะ มันจะงอกเงยมากเลยในเรื่องของการเงินในเรื่องของการทองมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะเติบโตนะ ยิ่งถ้าใครทำไร่ทำนาทำสวนนะ ผลหมากรากไม้พืชผลก็จะออกงอกงามดี จะทำให้คุณได้เก็บเกี่ยวอยู่ได้ตลอดตลอดหรือได้เก็บเกี่ยวตลอดเวลาเนี่ยมันจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาทางนั้นเลยในชีวิตของคุณนะคะ มาสำรับสุดท้ายนะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก โอกาสที่เหมาะสมนะคะ บางคนได้บวชไปเลยนะ ครอบครัวรุนแรงเปิดใจ โอเค แล้วก็โดดเด่นนะคะไพ่โดดเด่นขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะ มาดูกันอย่างที่แม่หมอบอกเนาะมันถึงเวลาแล้วถึงโอกาสแล้วนะคะ ที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนสักที ชีวิตคุณจะพลิกสักที ชีวิตคุณจะดีสักที แม้กระทั่งในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวก็ตาม อย่างที่บอกช่วงต้นๆเนอะบางคนเจอในเรื่องของ รักทรยศนะคะคุณก็จะหลุดพ้นจากจุดนั้นนะรักที่มันหน่วงเหนี่ยวรักที่มันฉุดลั้งหรือดึงคุณไว้มันเนิ่นนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นนะมันก็จะมีในเรื่องของครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ บางคนมีลูกด้วยนะเนี่ยข่าวดีแบบปาฏิหาริย์เนี่ยมีลูกแบบไม่คาดคิด มันเป็นโอกาสดีหรือมันเป็นจังหวะเหมาะที่คุณจะได้นะมันเกี่ยวกับอย่างนั้นด้วยนะคะ แล้วบางคนก็อย่างที่บอกเนาะมีรูปพระขึ้นมานะคะ ก็คือบางคนได้โอกาสหรือถึงเวลาของคุณแล้วก็คือจะได้บวช บางคนก็ได้บวชขาวก็ได้นะประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ได้ด้วยนะจะได้เปิดใจยอมรับกับอะไรใหม่ๆที่มันเคยขัดแย้งอะไรใหม่ๆที่มันเคย ไม่ยอมรับเลยอ่ะมันอาจจะมีการพลิกผันหรือมีการเปลี่ยนแปลงหันกลับมายอมรับหันกลับมาเปิดใจมากขึ้นแบบนี้ก็ได้แบบไม่น่าเชื่อจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความโดดเด่นชื่อเสียงนี่ถ้าใครทำงานออนไลน์ทำงานแบบโชว์หน้าโชว์ตาโชว์ทักษะความสามารถของตัวเองจะเด่นจะดังมากนะ แล้วก็เรียกเงินเรียกทองด้วยอ่ะสับผิดสำรับ <laughs> หยิบสำรับนี้มาอ่ะ อีก5ใบสุดท้ายนะมาดูกันนะคะ งานถนัดได้รับส่วนบุญช่วงที่ดีที่สุดนะมีชีวิตชีวาแล้วก็พิเศษนะคะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยให้พรส่งผลให้คุณเกิดเรื่องดีๆในชีวิตด้วยนะคะ ชีวิตของคุณจะชิลมากขึ้นอย่างที่บอกจะมีชีวิตชีวาจะร่าเริงมากขึ้นจะใช้ชีวิตแบบสนุกสนานมากขึ้นปลดปล่อยแล้วก็รู้สึกว่าอิสระมากๆเลยสิ่งที่เห็นคืออิสระมาก็มาหลายใบเหมือนกัน นะคะ มันเป็นด้วยเรื่อง ถึงจุดหรือถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณสิ่งที่แม่หมอมองว่ามันไม่นานนะการเปลี่ยนแปลงของคุณอ่ะมันจะแบบเปลี่ยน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 มันจะค่อนข้างเร็วหน่อยนะคะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาเร็วเพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคุณทนกับความทุกข์คุณทนกับอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ดีน่ะมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพอถึงการเปลี่ยนแปลงปุ๊บของคุณจะไม่ช้าบางคนก็ค่อยๆเปลี่ยนนะแต่ของคุณนะมันเปลี่ยนเร็วอยู่นะคะจะได้ทำงานที่ถนัดได้ทำงานที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครมากอาจบางคนอาจจะได้ทำธุรกิจส่วนตัวงานฝีมืออะไรแบบนี้ได้โชว์ความสามารถโชว์ skill อะไรของคุณขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วย นะคะมันทำบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะทำบุญเสริมไปเลยนะชาวพิจิกนะคะถ้าดวงกำลังจะดีหรือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาให้ทำบุญเสริมเข้าไปเลยมันจะเป็นการเสริมกำลังนะคะแล้วมันจะไม่ตัดรอนกำลังบุญนะถ้าเราทำชั่วทำผิดศีลผิดธรรมมันจะไปตัดรอนกำลังบุญสิ่งที่ดีสิ่งดีๆที่คิดว่าจะได้อาจจะไม่ได้ก็ได้หรืออาจจะได้น้อยกว่าเท่าที่ควรจะได้ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลาข่าวดีช่วงเวลาแห่งสิ่งดีๆ3เดือนนี้นะนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาฟังคลิปนะคะสร้างความดีสร้างบุญกุศลสร้างอะไรได้สร้างทำให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ทานศีลภาวนานะคะแต่สิ่งที่แม่หมอเน้นถ้าภาวนาทุกวันได้ยิ่งดีจะยิ่งเร็วเลยแล้วเป็นบุญแรงด้วยนะคะแรงที่สุดแล้วแบบนี้เป็นต้นนะโอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ